สวัสดีค่ะ ทักทายเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะสำหรับแอดมินวันนี้ก็เหมือนเดิมค่ะว่างจัด นอกจากจะสนใจข่าวการเมือง ตามดูน้ำท่วมแล้วก็แน่นอนนะคะ ก็ยังชอบดูข่าวของกามินชาลีอยู่เหมือนเดิม แอดว่าช่องของแอดเนี่ย ดูไปดูมาน่าจะเป็นช่องที่ทำคลิปแก้ต่างให้กามินซะมากกว่าไหม รู้สึกว่าจะไม่อยู่ตรงกลางแล้วรู้สึกจะเอียงๆ <laughs> ก็ต้องบอกว่าแอดขอทำคลิปหรือว่าวิจารณ์นะคะข่าวแน็กชาลีกับกามินในมุมที่มี footprint นะคะก็คือมีข้อมูลที่เป็นลายลักษณ์อักษรเอามาคุยกันแบบนี้ดีกว่า ส่วนการโจมตีกันด้วยวาทกรรมของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง อันนี้แอดมินขอไม่เชื่อหรือขอไม่ได้ค่าอะไรมากมายค่ะ เพราะว่าแอดเองก็ชอบฝังตัวอยู่ในแอปพลิเคชัน X เนาะหรือว่า Twitter แล้วก็ชอบอ่านข้อมูลอะไรที่มันเป็น footprint ก็คือข้อมูลที่มันมีลายลักษณ์อักษรอะทุกคน ซึ่งแน่นอนนะคะ ล่าสุดก็น่าจะเป็นการที่กามินให้สัมภาษณ์กับสื่อที่เกาหลี อันนี้ก็เป็นลายลักษณ์อักษรนะคะ มีบทสัมภาษณ์ แอดก็เลยจะเอามาแชร์ให้เพื่อนๆนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะแอดเห็นข่าวเนี้ยเห็นข้อมูลนี้นะคะ ตั้งแต่ช่วงวันที่ 6 แล้วที่เขาปล่อยออกมา ก็มีอยู่ใน Twitter ให้อ่านแล้วนะคะ ที่กามินให้สัมภาษณ์สื่อเกาหลี คือกามินเนี่ยให้สัมภาษณ์นะคะ ตั้งแต่ราวๆวันที่ 20 กว่าๆเดือนสิงหาคมประมาณ 25 26 24 25 26 สิงหาคมด้วยซ้ำนะคะ แล้วก็มีลงข่าวอยู่ในเกาหลีตั้งแต่วันที่ 6 กันยา แล้ววันที่ 8 กันยายน คุณแน็กชาลีก็ออกมาไลฟ์ประกาศยุติความสัมพันธ์แล้วก็ออกมาแฉคุณกามิน เรื่องราวส่วนตัวต่างๆ นานา แต่จริงๆแล้วเนี่ยข้อมูลที่แอดได้มาก็คือคุณกามินเนี่ยให้สัมภาษณ์กล่าวถึงคุณแน็กชาลี ขอบคุณคนไทย ขอบคุณคุณแน็กชาลี ตั้งแต่วันที่ 20 กว่าๆตั้งแต่วันที่ 20 กว่าๆสิงหาคมนะทุกคน ซึ่งข้อมูลนี้ก็ถือว่าคืนความยุติธรรมให้คุณกามิน ในข้อหาที่หลายๆ คนบอกว่าเธอดังได้เพราะคุณแน็กชาลีแล้วก็ไม่ได้ให้เครดิตคุณแน็กเลย เอาเป็นว่าอันนี้ก็ตีตกไปนะคะ ถือว่าเธอให้เครดิตเลยแหละทุกคน เดี๋ยวแอดจะอ่านบทสัมภาษณ์นะคะ ให้ทุกคนฟัง ซึ่งถ้าเพื่อนๆอยากจะอ่านบทสัมภาษณ์ของคุณกามินด้วยตัวเองก็ไปที่ผู้จัดการออนไลน์ค่ะทุกคน ทางผู้จัดการออนไลน์เนี่ยลงไว้ตั้งแต่วันที่ 10 กันยายน แต่ถ้าเป็นสื่อของเกาหลีนะคะ ลงบทสัมภาษณ์นี้ไว้ตั้งแต่วันที่ 6 กันยายนนะคะ โดยเว็บ mobile.newsis.com นะคะ ก็ลงบทสัมภาษณ์ของคุณกามินที่ให้สัมภาษณ์ไว้กับ ถูกไกด์สื่อท้องถิ่นเกาหลีที่สัมภาษณ์ผู้สร้าง TikTok บัญชีที่ชื่อว่า จีโทมุกใช่ไหมจีจีจีมินจีจีมินหรือที่พวกเรารู้จักกันในชื่อกามินหรือจีกามิน ต้องบอกว่าแอดเป็นคนอ่านภาษาไทยเองก็อาจจะแบบติดติดขัดขัดนะทุกคน ขอออกตัวว่าด้วยความที่ใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศมานานมาก การออกเสียงภาษาไทยหรือลิ้นของแอดมันจะแข็งๆอ่ะทุกคน เพราะฉะนั้นก็ ทนฟังกันหน่อยนะ เดี๋ยวจะอ่านบทสัมภาษณ์ของกามินแบบ ยาวๆที่เขาแปลมาเลยให้ฟัง แต่ถ้าใครอยากจะ ดูคลิป ที่คุณกามินนะคะ กล่าวขอบคุณคุณแน็กชาลี แล้วก็แฟนคลับ FC ชาวไทยที่สนับสนุนเธอ ก็ไปดูได้นะคะทุกคนเนี่ยที่แอดขึ้นให้นี่แหละ ก็เป็นภาษาเกาหลีแอดไม่รู้แต่จริงๆแล้วคลิปอะเพิ่งลงเมื่อ2วันที่แล้ว แต่บทสัมภาษณ์ของกามินลงไว้ตั้งแต่วันที่ 6 กันยามาทุกคนเดี๋ยวแอดจะพยายาม อ่านนะคะว่ากามินให้สัมภาษณ์สื่อ เกาหลีว่าอย่างไร
시청자가 한
ซึ่งบทสัมภาษณ์นี้เป็นฉบับเต็มนะคะทุกคนยาวนิดนึง แอดก็อยากให้ทุกคน ลองพิจารณานะคะ คิดวิเคราะห์แยกแยะ แล้วก็ใช้วิจารณญาณส่วนตัวฟังที่กามิน ให้สัมภาษณ์แล้วก็คิดเอาเองแล้วกันนะคะว่า เธอควรจะโดนโจมตีขนาดนี้ไหม เธอได้ให้เครดิตคุณแน็กชาลีกับ FC ชาวไทยไหม บทสัมภาษณ์นี้สื่อเกาหลีลงไว้ตั้งแต่วันที่ 6 กันยายน โอเคมาทุกคนเดี๋ยวแอดอ่านให้ฟัง
그래서 이제 시청자분들이 이
นักข่าวถามว่า
하고 이제
สวัสดี กรุณาแนะนำตัวเอง
됐던 거예요.
สวัสดี ฉันชื่อจีกามิน ครีเอเตอร์สดของ TikTok ฉันทำงานอยู่ในชื่อจิโทมุก นักข่าวนะคะ อยากรู้ว่าคุณมาเป็นผู้สร้าง TikTok ได้อย่างไร กามินตอบว่า เดิมทีฉันทำงานเป็นฟรีแลนซ์ เป็นนักแสดงละครเพลงและนางแบบโฆษณา ฉันเป็นนักเต้นแจ๊สที่ถนัดเต้นรำ เลยให้เรียนแบบตัวต่อตัว และฉันกำลังศึกษาต่อในระดับบัณฑิตศึกษาเพื่อเป็นครูด้วย
플랫폼 장점이
เวลาว่าง
타 방송과
ฉันจะทำอะไรได้บ้างขณะที่คิดอยู่ ฉันพบว่ามีฟังก์ชันถ่ายทอดสดบน TikTok และฉันเริ่มต้นโดยบังเอิญ แม้ว่าจะไม่มีเนื้อหาใดๆก็ตาม แต่ที่น่าแปลกใจที่มีคนกำลังดูมันอยู่ นักข่าวถามต่อว่า ชื่อจีโทมุก มีความหมายพิเศษไหม กามินตอบว่า มันคือนามสกุลของฉันคือจี ฉันก็เลยใช้สิ่งนั้น ฉันชอบกิน และฉันก็กินเก่งด้วย นักข่าวถามต่อ ฉันเข้าใจว่ามันเป็นที่นิยมมากในประเทศไทย มีเหตุผลพิเศษที่ทำให้คุณต้องสร้างความสัมพันธ์กับประเทศไทยหรือไม่ กามินตอบว่า ไม่ใช่ว่ามีผู้ชมจำนวนมากทันทีที่ฉันเริ่มออกอากาศ ฉันรู้สึกขอบคุณมากที่มีคนดูเพียงเล็กน้อย ฉันก็เลยทำให้ดีที่สุดด้วยหัวใจที่มีความสุข ฉันทำงานหนักเพราะฉันชอบมันและอื่นๆ คนก็รู้สึกแบบนั้นเหมือนกัน ฉันชอบมันมาก จนมีคนดังชาวไทยคนหนึ่งมาเห็นฉัน และคิดว่าฉันเป็นเพื่อนที่เก่งมาก เขาจึงพูดถึงฉันในรายการทอล์กโชว์และในโซเชียลมีเดีย แฟนๆของเขาก็เริ่มปรากฏในทีวี ดูเหมือนว่าจะได้รับความรักนับตั้งแต่การถูกสร้างขึ้นมา นักข่าว ช่วยบอกหน่อยได้ไหมว่าดาราไทยคนนั้นคือใคร กามินตอบว่า ชื่อของเขาคือชาลี นักร้องและนักแสดง เขาเป็นคนดังที่มีความสามารถและมีชื่อเสียงมาก นักข่าวถามต่อ ปัจจุบันคุณทำงานระหว่างเกาหลีและไทยหรือไม่ กามินตอบว่า ฉันอยู่เมืองไทยเป็นหลัก ฉันอยู่ที่โซลมาประมาณ1สัปดาห์แล้ว และนี่ก็คือบทสัมภาษณ์บางส่วนนะคะ แอดอาจจะอ่านแบบว่าติดๆขัดๆแล้วก็อย่าลืมนะคะว่าทุกคนมันเป็นภาษาเกาหลีแล้วแอดคิดว่าในเพจเขาก็แปลเกาหลีว่าเป็นไทยอาจจะใช้ Google มันก็เลยแบบไม่ได้ smooth เหมือนที่จะให้คนที่เก่งภาษาอย่างคุณแพรแปลอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เท่าที่แอดอ่านนะคะทุกคน คือกามินให้สัมภาษณ์ก่อนหน้านี้แล้วเว็บก็เอามาลงวันที่ 6 กันยายนนั่นหมายความว่าที่เขาบอกว่ากามินให้สัมภาษณ์สื่อเกาหลีกล่าวถึงแน็กชาลีตั้งแต่วันที่ 24 สิงหาคม มันมีความเป็นไปได้มาก สรุปแล้วก็คู่นี้นะคะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นระหว่างเขาแต่ที่กามินโดนด่ายับขนาดนี้นะแอดคิดว่ามันคือฤาษีแปลงสารมันคือการแปลภาษาผิดๆของกลุ่มคนบางกลุ่มมากกว่า คือถ้าแปลแบบ smooth จริงๆอ่ะ มันไม่น่าจะมีคำที่เขาเอามากล่าวหากัน จริงๆแล้วเท่าที่แอดตามนะคะ ต้นตอของคำแปลที่มันดูทำให้คนไทยไม่ชอบใจมากๆ น่าจะมาจากสองผัวเมียพี่เหลืองกับน้องสาวพี่ตาเนาะคู่นั้นน่ะ คิดว่ามันน่าจะมาจากตรงนั้น เพราะว่าเท่าที่แอดไล่ดูในแอปพลิเคชัน X แล้วก็หลายๆคลิปอ่ะมีแต่คนบอกว่าเอาจริงๆแล้วอ่ะที่กามินให้สัมภาษณ์สื่อ มันไม่ได้แบบร้ายแรงขนาดนั้นน่ะมัน smooth กว่านี้เยอะแล้วก็ไม่มีคำดูถูกหรือแบบ ฉันดังด้วยตัวของฉันเองอย่างเงี้ยก็ไม่มีคำนั้น กามินบอกว่า ฉันดังด้วยเพราะฉันเป็นตัวของตัวเองอะไรอย่างนี้มากกว่าด้วยซ้ำทุกคนโอเคสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะอ่านบทสัมภาษณ์ของกามินฉบับเต็มด้วยตัวเองก็อ่านได้ตาม เพจนะคะที่แอดขึ้นให้ดูนี่แหละที่ Mars ออนไลน์นะคะส่วนฉบับภาษาเกาหลีก็ไปเลยทุกคน <laughs> เว็บเกาหลีก็เหมือนที่แอดขึ้นให้ดูนี่แหละ แอดอ่านภาษาเกาหลีไม่รู้เรื่องนะคะแต่หลายๆคำถามโดยเฉพาะคำถามที่เกี่ยวกับคนไทยกามินตอบดีมากนะทุกคนเอาจริงๆอ่ะคือ โดยรวมที่แอดอ่านแล้วก็ เธอก็ให้เครดิตทั้งคุณแน็กชาลีแล้วก็ให้เครดิตทั้งคนไทยแล้วก็ FC ที่สนับสนุนเธอ คือพูดดีทุกคนเอาง่ายๆเลยพูดดีแล้วเป็นบทสัมภาษณ์ก่อนที่จะมีดราม่าด้วย ก็นั่นแหละทุกคนยังไงก็นะคะ ใช้พิจารณญาณส่วนตัวเนาะ เสพข่าวอย่างมีวิจารณญาณนะคะ เชื่ออะไรที่มันเป็น ฟุตพริ้นท์ดีกว่าคือเชื่ออะไรที่มันมีข้อมูลหลักฐานแน่ชัดดีกว่า ส่วนข้อมูลที่ปรักปรำกันด้วยความเกลียดชังก็ อย่าไปเชื่ออะไรมาก ตามนี้ค่ะเจอกันคลิปหน้าจ้า
All around the mulberry bush, the monkey chased the weasel. The monkey thought 'twas all in good fun. Pop goes the weasel. A penny for a spool of thread, a tuppence for a needle. That's the way the money goes. Pop goes the weasel. All around the mulberry bush, the monkey chased the weasel. The monkey thought 'twas all in good fun. Pop goes the weasel. A penny for a spool of thread, a tuppence for a needle. That's the way the money goes. Pop goes the weasel.
All around the mulberry bush, the monkey chased the weasel. The monkey thought 'twas all in good fun. Pop goes the weasel.